ให้คุณนะคะเอามอยเจอไรเซอร์หรือครีมนวดหรืออะไรก็ตามมาที่คุณมีเนาะใส่มือนะคะเหมือนคุณเหมือนว่าเหมือนประหนึ่งว่าคุณสระผมเสร็จแล้วแต่จริงๆคุณยังไม่ได้สระค่ะมีแต่น้ำให้คุณเอาพวกนี้ค่ะครีมนวดมอยเจอไรเซอร์หรืออะไรก็ตามนะคะมาชโลมที่เส้นผมแล้วนวดคลึงเลยค่ะนะคะนวดคลึงเลยอันนี้ยังไม่สระนะอันนี้ยังไม่สระนะคะอ่ะนวดคลึงไปเบาๆค่ะที่เส้นผมเลยนะอ่ะนวดไปนวดไปบางคนก็จะปล่อยทิ้งไว้บางคนก็จริงๆครูเป็นคนขี้เกียจอันนี้เล่าแบบคนขี้เกียจดีกว่าเนาะครูก็จะเป็นคนที่ไม่ปล่อยทิ้งไว้นะคะสองนาทีสามนาทีขี้เกียจเพราะว่าจะรีบไปทำอย่างอื่นเนาะครูก็จะแบบยียียีอย่างเงี้ยค่ะยีแล้วก็เอามือยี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 สมมติเรามีครีมนวดเหลือเนาะหรือว่ามีมอยเจอไรเซอร์อย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมยีอันนี้คือเรายังไม่ได้สระนะคะอันนี้เราพูดถึงว่าผมเราเปียกน้ำแล้วเราเอาครีมนวดหรือมอยเจอไรเซอร์ค่ะชโลมมาไว้อย่างเงี้ยค่ะนวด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 คลึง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 จับเขาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาเอานิ้วเราอะค่ะสางแบบนี้นะคะเอานิ้วเราสางแบบนี้นะคะเพื่อให้ผมเป็นเป็นแบบนุ่มอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วค่ะ ใครจะทิ้งไว้ตั้งนาทีสองนาทีก็ได้แต่ครูไม่ทิ้งเพราะว่าครูขี้เกียจบอกแล้วนะคะครูก็ล้างออกเลยฟังนะคะล้างออกเลยแล้วเวลาล้างนะคะทุกคนพยายามอันนี้ถ้าเกิดบ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะโดยปกติเขาห้ามสระผมด้วยน้ำอุ่นนะคะเพราะว่าอะไรอ่ะรูขุมขนรูรูเราบนนี้มันจะเปิดพอรูเปิดอะค่ะผมจะร่วงง่ายมากนะคะผมจะร่วงง่ายมากนี่คือเรื่องจริงนะคะเมื่อไหร่รูเปิดของร่วงเอ้ยรูผมขนร่วงเออเพราะฉะนั้นรูเปิดเมื่อไหร่ร่วงนะคะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้รูเปิดนะคะพยายามอย่าให้รูเปิด รูรูขุมขนรูขุมขนรูขุมขนรูอย่างอื่นเปิดได้ไม่เป็นไรเอาเปิดเป็นเวลาเวลาไปนะคะเช่นรูหูรูปากรูตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ค่ะพอหลังจากนั้น ให้คุณถ้าบ้านคุณมีเครื่องทำน้ำอุ่นทำน้ำให้ออกอุ่นๆฟังดีๆนะโดยปกติถ้าสระผมทั่วไปอย่าใช้น้ำอุ่นนะคะอย่าใช้น้ำอุ่นอย่าใช้น้ำร้อนเพราะเดี๋ยวรูเปิดรูเปิดแล้วเป็นเรื่องเลยนะคะผมร่วงทีนี้เราใช้น้ำอุ่นๆค่ะอย่าร้อนนะอุ่นๆพออุ่นมือค่ะ ล้างล้างครีมนวดล้างมอยเจอไรเซอร์ออกเพราะอะไรคะเขาเรียกว่าผมอะค่ะมันจะอ้านะคะพวกผมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซลล์เมล็ดเซลล์เมล็ดเซลล์เม็ดผมเซลล์อะไรอย่างเงี้ยมันจะอ้านิดๆถ้าเป็นน้ำร้อนนี่มันจะเปิดรูมันเปิดแต่อันนี้เราใช้น้ำอุ่นเพื่อกระตุ้นพอหลังจากที่เราเริ่มล้างสะอาดฟังนะคะเราปรับมาเป็นน้ำอุณหภูมิปกติโอเคไหมแล้วก็ล้างค่ะมันก็จะทำให้ที่กำลังอ้าอยู่กำลังจะอ้ารูไม่ใหญ่รูหน่อยๆมันก็หุบมันทำให้ผมเราค่ะอ้ามากินอาหารอ้ามารับ อ้ารับพลัง <laughs> อ้ารับของดีๆทีนี้นะคะเส้นผมเรานี่ยังไม่สระนะหลังจากนั้นค่ะเราค่อยสระด้วยยาสระผมสมุนไพรเน้นว่าสมุนไพรนะคะเพราะว่ายาสระผมของสมุนไพรอะค่ะฟังนะคะด้วยระยะยาวเอาตรงๆนะครูไม่ครูไม่ทำครูไม่อะไรเขาเรียกอะไรนะไม่โกกผมไม่ย้อมผมนะคะแล้วครูแทบไม่เคยมีผมงอกเลยอันนี้เรื่องจริงอายุจะสี่สิบห้าอายุสี่สิบห้าแล้วนะคะเออเนี่ยจะสี่สิบห้าแล้วนะกันยาเนี่ยคุณคิดดูนะคะผมอีฉันไม่มีงอกเลยสักเส้นเดียวเพราะว่าฉันรู้วิธีการไงรู้เรื่องจริงรู้ความจริงนะคะรู้วิธีการดูแลผมของเราจริงๆครูทำแบบนี้ค่ะน้ำอุ่นอย่าอย่าสาน้ำร้อนนะต้องออกจะอุ่นอุ่นกึ่งไปทางปกติอะค่ะนะคะเพื่อให้เส้นผมหรือว่ารูขุมขนมันอ้านิดนึงนะคะล้างล้างล้างหลังจากนั้นนะคะก็ ใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะ